เอาละครับ สวัสดีครับผมกูนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พูดคุยเกี่ยวกับเมสันเมาท์นะครับ ว่าที่กองกลางคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเค ไป โดยช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานข่าวว่าแมนยูนะครับจ่อที่จะคว้าตัวเมสันเมาท์มาแล้วนะครับ โดยที่เซ็นสัญญาถึงปี 2028 นะครับ โดยที่ราคาของเมสันเมาท์นะครับจะอยู่ที่ 55 ล้านยูโร และบวก add-on อีก 5 ล้านยูโร โดยที่นักเตะคนนี้ครับเป็นความหวังใหม่ของแฟนแมนยูเลยก็ว่าได้นะครับ เรียกว่าหลายปีที่ผ่านมานะครับแมนยูนะครับจะมีกองกลางตัวหลักอยู่แค่2คน นั่นก็คือเฟร็ดกับแม็กทอมิเน่นะครับ โดยที่เมสันเมาท์ครับจะเข้ามาทดแทน 2 คนนี้ โดยตำแหน่งของเขานะครับเขามักจะเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุกนะครับ สามารถยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางได้ และมีความแข็งแกร่งนะครับในการเล่นสไตล์ box to box ได้อีกด้วย โดยสถิติเมสันเมาท์นะครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา เอาลงเล่นให้กับเชลซีทั้งหมด 24 นัด เข้าสกัดบอลสำเร็จ 19 ครั้ง ดักบอลทั้งหมด 8 ครั้งโดยชนะคู่แข่งอีก 86 ครั้ง บล็อกลูกยิงอีก 6 ครั้งเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสั้นอยู่ที่ 81%บอลยาวอยู่ที่ 63%แน่นอนครับว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยเมสันเมาท์อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ถ้าเป็นในช่วง peak เนี่ยเขาสามารถยิงได้ถึง 10 ประตูเลยครับในการเล่นสไตล์แบบ box to box โดยส่วนของตรงนี้ครับเขาจะช่วยในการทำเกมรุกได้อย่างดี และแฟนบอลแมนยูคิดยังไงกันบ้างครับกับเมสันเมาท์ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นดีลที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ